เสือลายพาดกลอนขนาดมหึมาลงมาจากป่าทึบมากินคน คราวนี้ลากเข้าป่าด้วยทีมเดิมจากวีรกรรมที่มายอคือเชิดวรชาติและอีทฉัตรชัย จึงแกะรอยเสือกินคนจนเกือบจะกลายเป็นเสือถลกหนังหัวคนตามล่าที่หลายหนชิงไหวชิงพริบชนิดสมคำร่ำลือจริงๆที่ว่าเสือที่เคยกินคนนั้นจะมีเล่ห์เพทุบายราวกับมีวิญญาณเข้าสิง อาถรรพ์ป่าและประสบการณ์ลุยดงพงไพรในชีวิตจริงของพนมเทียนชุดจับตาย ไอ้ลายที่บางลาง บท 5 เมื่อเรามาถึงเป็นเวลาบ่าย 3 โมงเศษเข้าไปแล้วน้าเรินแกมีสมาชิกอยู่ในบ้านแค่3 คนคือตัวแกเองกับน้าเอียดภรรยาซึ่งอายุไล่เลี่ยกันและไปขอลูกใครก็ไม่ทราบมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่เล็กเพราะสองคนผัวเมียไม่เคยมีบุตรจนกระทั่งเด็กคนนั้นโตเป็นหนุ่มแล้วชื่อเจ้าเอี้ยง ได้อาศัยเรี่ยวแรงช่วยกันหักร้างถางพงทำไร่ เอี้ยงเป็นคนบ้านป่าก็จริงแต่ก็ถนัดเฉพาะการทำไร่ไถนาเท่านั้น เรื่องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือเป็นพรานเข้าป่าไม่ค่อยจะถนัดนัก เรานั่งพักกันอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้านซึ่งเป็นเรือนชั้นเดียวยกพื้นสูงดังกล่าวแล้ว ข้างบนก็มีเพียงแค่พื้นโล่งๆเหมือนนอกชานอยู่ห้องนึงกับห้องอีกห้องหนึ่งเท่านั้นเป็นบ้านเล็กๆพวกลูกบ้านของน้าเริน ซึ่งมีทั้งพวกคนไทยแท้ที่พ้นโทษจากนิคมกักกันที่ทานโตกับแขกพื้นเมืองประมาณ 7-8 คนซึ่งทุกคนก็ล้วนคุ้นหน้ากับผมและเชิดดีมาก่อนได้มานั่งล้อมวงสนทบด้วยเพราะรู้แน่ว่าเราจะมาทำอะไรกัน เชิดสั่งให้ลิ้มขนปืนและอัฐบริขารซึ่งมีเพียงไม่กี่ชิ้นของเราลงจากรถสูบบุหรี่พลางนั่งซักถามเหตุการณ์รายละเอียดเพิ่มเติมเท่าที่จะถามได้อีกพักเดียวน้าเรินก็ตะโกนสั่งให้ลูกชายหยิบปืนลูกซองแฝดของแกลงมา ผมเห็นกระสุนลูกซองอีเล่ชนิดปลอกกระดาษเก่าคร่ำคร่าบริเวณทองเหลืองจานท้ายปลอกเป็นสนิมเขียวอือก็ให้สมเพชเป็นกำลัง อีแบบนี้ต่อให้น้าเรินมือแน่ใจแน่สักแค่ไหนมันก็ไม่ไหวเพราะกระสุนของแกอัตคัดจริงๆไม่แน่ว่าจะยิงออกหรือไม่ด้วยซ้ำจึงมอบลูกฐานสูงแบบ double O buck ของเรมิงตันไปให้แก10 นัด ซึ่งแกยินดีมากยิ้มออกมาได้ ปัดโธ่ได้ลูกใหม่ๆอย่างนี้ละก็ ป่านนี้ตามถึงที่ไปแล้วไม่มัวรออยู่ให้เสียเวลาหรอก แกว่าแล้วพยักหน้าชวนไปกันเถอะเรามีเวลาไม่มากนักเดี๋ยวจะค่ำซะ ว่าแต่อีเถอะจะไปด้วยไหมหรือจะอยู่กับน้าเอียดกับไอ้เอี้ยงที่นี่ ประโยคหลังแกหันมาถามผมอย่างผู้ใหญ่ที่หวังดี ผมหันไปดูสหายโย่งเห็นแน่นั่นไปยืนสูบบุหรี่เกลคอยอยู่ก่อนแล้วนอกใต้ถุนบ้านกำลังส่งภาษาถามอะไรพวกลูกบ้านนเรินอยู่เบาๆอยู่ในชุดสุลกาลักษ์สีน้ำเงินของเขานั่นแหละ แต่เอาผ้าขาวม้าเคียนพุงเหน็บโค้นซูเปอร์ไว้ข้างหลังแขนข้างหนึ่งคอนอีเดียวสตีเว่นซึ่งยังหักลำกล้องอยู่ส่วนเจ้าลิ้มที่อุตส่าห์ขับรถมาส่งจากปัตตานีก็ยืนเก้เก้กังกังเหมือนจะตัดสินใจอย่างไรไม่ถูก เอ็งจะไปด้วยไหมลิ้มผมถามเจ้านั่นยิ้มแห้งๆอยากไปพี่ผมอยากจะไปดูตรงที่มันตะครุบแขกนะเห็นน้าเลินกับไอ้พวกนี้บอกว่าไม่ไกลจากที่นี่นักไม่ใช่เหรอพอดูแล้วผมก็จะกลับเลย อย่าไปเลยว่าไอ้ลิ้มไม่มีประโยชน์อะไรหรอกน้าเรินรีบพูดมาเรียบๆพร้อมกับหัวเราะหึ เองไปดูตรงนั้นแล้วขากลับเองก็ต้องกลับมาคนเดียวไม่มีใครมาส่งเองหรอกกล้าเดินกลับคนเดียวไหมล่ะเพราะพวกข้าจะตามรอยไปเลยไม่ย้อนกลับมาอีกแล้วจนกว่าจะมืดดีไม่ดีอาจจะตามกันจนถึงกลางคืนด้วยวันนี้ต้องพบศพให้ได้ ตายห่าขากลับไปผมกลับคนเดียวเหรอไม่ไปละพี่ละว่าไงจะอยู่ที่นี่หรือจะไปกับผม จะไปส่งให้ที่บ้านลุงในตลาด ลิ้มหันมาถามผมเชิดข้าบุหรี่เท่ายาวเฟื้อยเดินตรงเข้ามาหาผมแล้วพูดเป็นงานเป็นการว่า นายทิ้งปืนไว้ที่นี่แล้วกลับไปนอนที่นางตาดีกว่าเสือโคร่งไม่ใช่เสือดำป่าบางลาก็ไม่ใช่ป่ายางที่มายอที่ไหนเคยผ่านมาแล้ว ดูเหมือนจะเป็นประโยคนั้นของเชิดนั่นเองที่เปลี่ยนความรู้สึกอันลังเลของผมทันทีและก็เป็นต้นเหตุให้ภายหลังจากนั้นอีก 3-4 ปีต่อมาทำให้ผมบุกไปทุกป่าดงเท่าที่จะมีโอกาสได้และยิงสัตว์ทุกชนิดไม่ว่าจะร้ายกาจสักเพียงไหนและรู้จักคำว่าป่าอย่างแท้จริงขึ้นมาจนเป็นต้นเหตุให้เขียนนวนิยายผจญภัยในป่าเรื่องเพชรพระอุมาขึ้นมาได้ ผมรู้ว่าเชิดไม่ได้ดูหมิ่นอะไรผมแต่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าและมีเจตนาที่ดีเสียมากกว่า เอาละเอ็งกลับได้แล้วละลิมไม่ต้องแวะบ้านลุงข้าที่หนังตานะห่อกลับตานีเลยแล้วถ้าถึงตานีแล้วใครถามอะไรก็ไม่ต้องบอกทั้งนั้นยกเว้นแต่ลูกพี่เองจะกลับจากหาดใหญ่ถ้าเขาอยากจะมาด้วยก็บอกให้เขามาได้เลยข้าจะอยู่กับน้าเรินที่นี่ ผมพูดกับลิม เอาจริงเหรอพี่เจ้าเด็กฟิตรถของอู่เพื่อนผมกระซิบถามไม่ลองก็ไม่รู้ไม่ดูก็ไม่เห็น ผมพูดออกไปอย่างส่งเดชไม่มีความหมายและไม่เข้าใจด้วยว่าที่พูดไปอย่างนั้นหมายถึงอะไร ลิ้มก็ง่ายดีเหมือนกันกระโดดขึ้นรถข้อปุเลงย้อนกลับไปตามเส้นทางเดิมในทันที ผมยังยืนอยู่ที่แคร่ใต้ถุนบ้านของน้าเรินซึ่งขณะนั้นแกนำพวกลูกบ้านเดินเลี้ยวๆออกไปอย่างไม่มีพิธีรีตองอะไรบางคนมีปืนลูกซองเดี่ยวบ้างก็ปืนแก๊ปแต่ส่วนมากใช้พระขนาดใหญ่เหน็บหลังส่วนเชิดเดินเนิบๆตามไปด้านหลังไม่ได้เหลียวกลับมาดูผมอีกเลย ทุกคนในกลุ่มนั้นคงจะนึกว่าผมคงจะเฝ้าบ้านอยู่กับเจ้าเอี้ยงและน้าผู้หญิงซึ่งบัดนี้เตรียมก่อฟืนหุงข้าวเชิดผมตะโกนเรียกออกไป สหายรุ่นพี่เพียงแต่เอี้ยวคอกลับมามองผมนิดนึงแล้วโบกมือเป็นสัญญาณเหมือนจะให้ผมอยู่ที่ใต้ถุนบ้านนั่นแหละตัวเองก็เดินดุ่มๆเลาะตามเส้นทางด่านช่วงแรกซึ่งเลียบริมฝั่งแม่น้ำทอดระยะตามหลังคนกลุ่มนั้นไปห่างๆผมดึงลูกซองบราวนิ่งออกจากซองผ้าใบเทกระสุนทั้งกล่องยัดใส่กระเป๋ากางเกงทั้งสองด้าน4นัดบรรจุเข้าไปในหลอดแมกกาซีนเอาขึ้นลำไว้นัดหนึ่งเข้าห้ามไก่ไว้ปืนพกลูกเมื่อ.38โปลิสโปซิทีฟขัดหลังแล้วเอาผ้าขาวม้ารัดเอวออกสาวเท้าไล่หลังเชิดไปในทันที มาทันกันที่ลำห้วยแคบแต่ลึกเชิดหยุดต่อบุหรี่ตัวที่สองในขณะที่พวกน้าเรินล่วงหน้าข้ามไปก่อนแล้วสองฝั่งอุดมไปด้วยหวายพอจุดบุหรี่ติดดีแล้วดูดแดงวาบแดงวาบอย่างคนขี้ยาขนาดหนักเชิดยังไม่ขยับเขยื้อนแต่ตาคมกริบของเขากวาดมองสำรวจพื้นที่ไปรอบๆซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาจะต้องดูล่างดูบนสังเกตซ้ายสำรวจขวาทำท่าเป็นพรานใหญ่อย่างนั้น แต่ความจริงเขาก็จัดอยู่ในประเภทพรานใหญ่อย่างแท้จริงคนหนึ่งซึ่งในยุคนั้นผมอ่านอากัปกิริยาของเขาไม่ออกณที่นี้ผมเห็นเชิดสงบนิ่งแล้วเอื้อมมือไปหักยอดไม้เล็กๆให้พับงอลงมา อีทที่เดียวป่าใหญ่นะไม่ใช่ป่ายาง หมอนั่นพูดมาต่ำๆโดยไม่เหลียวมาทางผมผู้มาหยุดอยู่ข้างหลังเลย เราจะบอกอะไรนายอย่างหนึ่งนายจะเชื่อไหมเชิด ผมพูดขรึมๆเช่นกันอะไร เขาถามอย่างไม่สนใจอะไรนัก ตอนเราอายุ11เราหนีสงครามจากกรุงเทพมาเรียนตานีอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงอีวันหนึ่งโกรธกับแม่เลี้ยงเราเดินด้วยตีนเปล่าจากตานีมาตามถนนสายยะลาออกจากตานี6 โมงเย็นไม่ได้หยุดพักที่ไหนเลยวิ่งมั่งเดินมั่งมีหนังสติ๊กแค่อันเดียวเดินทั้งคืนถึงยะลาตอน6 โมงเช้ามาหาพ่อขอเงินค่ารถไฟกลับไปหาแม่ที่กรุงเทพสมัยนั้นทางตานียะลาเป็นยังไงไหนก็รู้อยู่แล้วโดยเฉพาะตอนผ่านเขาโตมเราตี 3ถ้าเสือมันลากเราไปกินก็คงจะเอาซะตอนนั้นแล้วละ เชิดเพิ่งจะหันมาเลิกคิ้วมองดูหน้าผมเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ไล่หลังมาทันและหยุดยืนอยู่ด้านหลัง ทำไมบ้าแบบนั้นอ้อเคยบ้าละหามไม่เป็นเรื่องแบบนี้มาก่อนแล้วเหรอ แล้วเมื่อตอนเด็กๆนั่นเวลาเราเจ็บใจแม่เลี้ยงทำอะไรใครไม่ได้เราเอามีดกรีดลงไปบนเนื้อของเราเองเป็นแผลยับไปหมดทั้งตัวไปสืบถามดูได้กับไอ้พวกที่เรียนมารุ่นเดียวกับเราหลายคนที่เรียนหนังสือชั้นเดียวกับเราในครั้งนั้นตอนไปเป็นตำรวจยิงผู้ร้ายตายหลายศพแต่เราท้ายิงซึ่งหน้ามันไม่เอาด้วยหรอกเพราะมันรู้กิตติศัพท์ดีเราไม่ใช่คนกล้าแต่เรามันคนบ้านายก็รู้นี่นะและบทพอจะบ้าขึ้นมาแล้วตัวสูงขนาดเปรตอย่างไหนเราก็สู้ถึงแม้จะสู้ไม่ได้ก็ยอมให้กระทืบติดดินเลยเอาอย่างนี้ดีกว่านายกับน้าเลินจะให้เราอยู่ที่เรือโน่นก็ได้ไม่ว่าอะไรหรอกแต่นายเอาปืนกระบอกนี้ไปดีกว่าอีแก่สตีเว่นของนายน่ะมันเหมาะสำหรับยิงแลนเท่านั้นแหละเอาไปสิ แลนที่ผมพูดหมายถึงตัวตะกวดหรือเหี้ยซึ่งชาวปากใต้เรียกเชิดแม้จะแสดงอาการหวังดีกับผมแต่ผมก็คิดว่าเขาดูถูกผมผมก็เลยแก้แค้นแกล้งพูดดูถูกปืนเดี่ยวบรรจุเดี่ยวเก่าแก่ของเขาเสียบ้างว่ามันเหมาะสำหรับจะยิงตะกวดเท่านั้น แล้วก็ยัดเยียดส่งปืนที่ทันสมัยกว่าของผมไปให้ เชิดกระพริบตามองหน้าผมอีกครั้ง เราพูดคุยกันเหมือนเพื่อนก็จริงแต่โดยวัยและฐานะในยุคนั้นแล้วเขาก็อาวุโสกว่าผมมากและมองผมเป็นเพียงแค่เพื่อนรุ่นน้องที่จะต้องคอยระวังดูแลซึ่งผมก็ต้องยอมรับว่าในเรื่องของป่าและปืนแล้วยุคนั้นผมเทียบเขาไม่ได้เลย กว่าจะมาเทียบรุ่นสามารถเดินเคียงข้างประกบไหล่กันได้ผมก็ต้องใช้เวลาอีกไม่ต่ำกว่า 5-6 ปี ต่อมาระยะหลังๆผมอาจยิงปืนได้ดีกว่าเขาไม่ว่าไรเฟิลหรือปืนสั้นเพราะใช้เวลาในการยิงการผลาญกระสุนมากกว่าแต่ในเรื่องทิศทางในป่าแล้วผมก็ยอมรับว่าเป็นรองเขาอยู่จนกระทั่งเดี๋ยวนี้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมพูดดูถูกว่าปืนของเขานั้นเหมาะสำหรับยิงแลนหรือเหี้ยก็เพราะผมเองนั่นแหละเป็นคนยิงอะไรไม่ค่อยเลือกขโมยของเขาไปยิงเหี้ยอยู่บ่อยๆซึ่งเจ้าตัวรู้เข้าก็โกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยง เพราะเขาถือกันมากว่าปืนใช้งานล่าสัตว์ไม่ควรจะเอาไปยิงสัตว์ที่ถือกันว่าชั้นต่ำอย่างนั้น ผมไม่เคยถือเพราะความทะลึ่งบวกกับความซนไม่เข้าเรื่องและก็ไม่เห็นว่ามันจะสวยตรงไหน ปืนของเชิดผมแอบเอาไปยิงแลนเพื่อเอาตับมาย่างกระเทียมพริกไทยกินเสียหลายตัวแล้วก็ไม่เห็นว่าปืนของเขาจะยิงอะไรไม่ถูกหรือว่าอุปัตวเหตุเกิดขึ้นเห็นว่าถ้าเจ้าของปืนถือมันทีไรเป็นล้มสัตว์ได้ทุกครั้งไปไม่ว่าเล็กใหญ่แค่ไหนเว้นแต่ช้างเท่านั้น ในเชิดวรชาติหรืออีกนัยหนึ่งที่ผมเรียกด้วยอารมณ์คะนองว่าในโย่งหอกยาวปัดปืนของผมที่ส่งไปให้เฉออกไปแล้วบอกห้วนๆอย่าแหลงมากๆจะไปก็ไปแหลงมากๆเดี๋ยวถีบให้ จรากอสูงโง คราวนี้เขาไม่พูดกรุงเทพแล้วแต่พูดชาวสงขลาผสมแขกมาลายูเลยในประโยคสุดท้ายแหลงแปลว่าพูด จรากอซูโงะก็คือบ้าริยำอะไรทำนองนั้นแหละ ผมหัวเราะออกมาได้ที่สามารถยั่วให้เขาฉิวได้เชิดไต่รากไม้ข้ามลำห้วยแห้งอันรกทึมนั้นไปก่อนผมตามติดไปขณะนั้นน้าเรินและพวกที่ล่วงหน้าไปก่อนหายวับไปแล้วในดงไม้ทึบ พอข้ามฟากมาได้เชิดก็หยุดบุ้ยปากให้ผมดูที่พงรกเตี้ยๆข้างจอปลวกลูกหนึ่งผมเหลียวไปพิจารณาความเคยชินก็บอกในทันทีว่ามันเป็นซุ้มที่หมูป่ามาหักเอาไว้สำหรับนอนและไม่สนใจอะไรนักแต่แล้วก็ต้องกระเดือกน้ำลายลงคอฝืดๆเมื่อเชิดชี้ให้ดูรอยโคลนหมาดๆที่สีข้างของมันสีไว้กับโคนต้นไม้ไม่ห่างออกไปนัก ปรากฏว่าเมื่อเข้าไปพิจารณาใกล้ๆมันมีระดับสูงขนาดโคนขาอ่อนของคนร่างสูงอย่างเชิดบอกให้รู้ได้ทันทีว่าตัวมันควรจะสูงใหญ่ผิดปกติไปกว่าหมูป่าธรรมดาสักขนาดไหน